วันนี้เรามาให้อาหารปลาด้วยขนมปังที่เราทำเองด้วย
ใช่
เฮ้ยของน้องคน
ไป นี่มันจะแย่งของคนไหมโอ้ my god เนี่ยเลย
เฮ้ย
ป๋อม มันแย่งบอกอร่อยอร่อย
มันแบ่งปันกันด้วยเหรอมันแย่งกินกันใหญ่อ้าวของคนขาดไปแล้วเป็นลูกช่วงนี้เลยเฮ้ยลองแกะดูนะ จื
โอ้ยความเหนียว
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยเงาบ้านลูกของฉันเหรอ
งับของคนเลย
เฮ้ย
นู่นมันไปลอยอยู่ตรงนู้นน่ะ มากันเต็มเลยลูก
โอ้นั่นไง
มันมากันเต็มเลย
บอกสิมากินของอร่อยแล้ว
โอ้โห
มันจะเอานี้
นี่ไง
โอ้ยนู่นปลาสวยด้วย
ขนมปังฝีมือแม่ฝนนะครับ
นี่ ลองนะ
ขนาดปลายังกินเลย
เฮ้ยมันจะของป้ามันน่าของป้าเปียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่นแหละมาแล้วมาแล้วมากินของคนมันอร่อยนะสิ
ป้าแล้ว เฮ้ย บ้าบักขับคุณ
ขอบคุณนะคนไลค์อืม
เฮ้ยมันเก่ง
อืม
มันช่อนตัวไว้แม่
ครับ
เฮ้ย
มันแบ่งกันใหญ่เลยเห็นไหมรู้จักแบ่งปันกันด้วยเห็นไหม
เห็น
อุ้ยหมดเลย
วิของคน มีคนทำให้ขนมปังมาให้ปลา
หมดแล้ว
บาครับอร่อยกันทุกตัวเลย
คนคนแป้งเองกับมือเลยนะ
นกที่ เราเคี้ยวก็กลับมานะ
บึดตาใส่เพื่อนๆหน่อย อือ